มาครับเพื่อนๆครับเหมือนเดิมครับติดตามคลิปวิเคราะห์จารณ์ฟุตบอลกับช่องทีเด็ดมิสวินนะครับวันนี้มิสวินรายงานตัวครับเหมือนเดิมเจ็ดคู่เจ็ดตัวนะครับในคลิปทีเด็ดวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องมิสวินวันนี้นะครับอาทิตย์ที่ห้ามกราคมชีวิตยังต้องเดินกันต่อไปนะต้นเดือนมกราละต้นปีใหม่นะผ่านสุดสัปดาห์แรกไปให้ได้แบบสวยงามแล้วกันนะครับและสำหรับกิจกรรมเสื้อสโมสรเกรดพรีเมียมวันนี้ก็มีมาแจกกันสิบตัวครับโดยกติกาก็จิ้มลิงก์ด้านล่างสอบถามได้เลยแอดมินเราดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรืออยากจะขอให้ถูกใจเนี่ยนะครับก็กดติดตามช่องไว้นะครับทีเด็ดมิสเตอร์วินครับก็ add มาที่บอลสี่ห้าหกนะครับ add ก่อนนะแล้วก็บอลสี่ห้าหกเพื่อนๆก็จะไม่พลาดการวิเคราะห์ในทุกวันแบบนี้จากมิสเตอร์วินครับทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ถ้ายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับพวกเราก็ขอแนะนำเลยครับในกลุ่มจะมีสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่นี่ที่เดียว รับประกันบอลเต็งไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวต่อวันบินไม่เข้าเคลมได้ทันที insurance อีก หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวไปคุยกันต่อในกลุ่ม add กันเข้ามาเลยแอดมินดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงที่แอดบอลสี่ห้าหก เจ็ดคู่เจ็ดตัววันนี้ครับก็ไล่เลียงมาเกือบครบครันขาดแค่บุนเดสลีกาเยอรมันเท่านั้นเองก็เลย ขยับไปเอาสกอตติชพรีเมียร์ลีกคู่ใหญ่เซลติกมาหนึ่งคู่แล้วก็ซุปเปอร์ลีกตุรกีมีเฟเนบาเช่เป็นเจ้าบ้านมาอีกหนึ่งคู่สถานการณ์น่าจะแบเบอร์ทั้งสองทีมนะครับเพราะฉะนั้นไล่เรียงกันในเจ็ดคู่เจ็ดตัวในคลิปทีเด็ดมิสเตอร์วินวันนี้นะครับคู่แรกเป็นฟูแล่มเจอกับอิสวิชครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอแมนยูในศึกแดงเดือดสองคู่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับข้ามมาที่กัลโช่เซเรียอากดมาสามตัวนะครับมอนซ่าเจอกายารีเลเช่พบเจนัวและกระทิงหินโตริโนเปิดบ้านรับมือปาม่าครับสกอตตี้พรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่นะครับกลาสโกเซลติกพบกับทางด้านของเซนต์เมเรนและซุปเปอร์ลีกตุรกีอย่างที่บอกไปหนึ่งคู่เฟเนบาเช่พบฮาตายาสปอร์ครับเป็นเจ็ดคู่เจ็ดตัวในคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับช่องทีเด็ดมิสเตอร์วินในคลิปนี้นะครับมิสเตอร์วินฝากทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ครับขอบคุณสำหรับการติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางนะครับทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับทั้งช่องทาง TikTok และก็ช่อง YouTube ตรงนี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับและทุกท่านที่ฟังกันอยู่ตรงนี้ครับสามารถที่จะเข้ากลุ่มทีเด็ดของมิสวินได้นะครับผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับที่แอดบอลสี่ห้าหกครับใส่แอดก่อนนะครับ B A L L สี่ห้าหกครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับมิสวินมี ทีเด็ด วี ไอ พี นะครับแล้วก็มีแอดมินดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเกมที่อยากจะเล่นนะครับแล้วก็กิจกรรมแจกของรางวัลมากมายเลยทีเดียวรวมไปถึงเปอร์เซ็นต์เงินคืนใดๆต่างๆสามารถที่จะสอบถามผ่านทางแอดมินได้มิสวินให้แอดมินดูแลเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มๆสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์แอดแอดบอลสี่ห้าหกครับอ่ะวันนี้เจ็ดคู่เจ็ดตัวเดี๋ยวเราไล่เรียงกันเลยนะครับทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ห้ามกราคมครับคู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอ่ะน่าสนใจแล้วก็ควรจะต้องแบเบอร์อีกหนึ่งคู่ คือถ้าพลิกเนี่ยก็ต้องบอกว่ารถทัวร์คว่ำอยู่เหมือนกันสำหรับคู่นี้เพราะว่าสถานการณ์แล้วก็คุณภาพผู้เล่นเนี่ยเจ้าถิ่นอ่าอย่างเจ้าสัวน้อยหรือว่าฟูแล่มดูดีกว่านะครับอิปสวิชทีมเยือนครับฟูแล่มขึ้นมาล้างอันดับแปดของตารางนะครับฤดูกาลนี้บินสูงได้เลยขณะที่อิปสวิชอยู่อันดับสิบแปดและเกมนี้จะเล่นที่บ้านของฟูแล่มด้วยที่คลาเวนคอสเทนนะครับเตะกันสามทุ่มตรงครับโดยเจ้าถิ่นฟูแล่มเป็นต่อไกลถึง หนึ่งจุดศูนย์ หายากนะครับที่ฟูแล่มจะเป็นต่อได้ขนาดนี้นั่นหมายถึงว่าคุณภาพแล้วก็สถานการณ์ที่ควรจะจบลงด้วยชัยชนะของฟูแล่มดูดีกว่าจริงๆนะครับฟูแล่มสะดุดมาพักหนึ่งเหมือนกันนะครับไปติดเสมอซะเยอะแต่ก็เป็นเกมที่ยากสำหรับพวกเขาพอสมควรเกมล่าสุดเสมอบอร์นมัธมา สองสอง นะครับก่อนหน้านั้นชนะเชลซีมา สองหนึ่ง เสมอเซาท์แฮมป์ตันมา ศูนย์ศูนย์ เจอสองทีมใหญ่นะครับเสมอลิเวอร์พูลได้ สองสอง แล้วก็เสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ถือว่าไม่ขี้เหร่นะถูกไหมนะครับก็มีชนะเชลซีได้เสมอลิเวอร์เสมออาร์เซนอลนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวขณะที่อิปสวิชนะครับนัดที่แล้วช่วงปีใหม่มีพลิกสถานการณ์ชนะเชลซีมาได้ สองศูนย์ มีแพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง แพ้นิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีก ศูนย์สี่ นะครับแล้วก็แพ้นิวคาสชนะนิวคาสเซิลใน เกม บอลถ้วย สองหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้บอลมัด หนึ่งสอง นะครับก็ถือว่ามีสลับเก็บสามแต้มมาได้เหมือนกันสำหรับอิปสวิชนะครับเจ้าถิ่นของฟูแล่มเนี่ยเจ้าถิ่นฟูแล่มของมาโกซิวาเนี่ยนะครับ เกมนี้ตัวเจ็บเริ่มจะน้อยลงแล้วนะครับจะเหลือแฮร์ริสันลีดซันเดอร์เบอร์เก้และก็ไลส์เนลสันสามประสานเท่านั้นเองแล้วก็แนวรับอย่างเคนนี่เตเต้แต่ว่าก็ข้างหลังยังหายืนทดแทนได้นะครับโดยเล่นระบบ สาม สี่ สาม ประตูเหนียวแน่นไว้ใจได้ดีกรีระดับเคยติดทีมชาติเยอรมันอย่างแบรนเลโน่นะครับอันนี้ของดีจริงๆตัวนี้บอกได้เลยนะครับเก๋าเขี้ยวแล้วก็เหนียวจริงแนวรับสามคนมีอิซาดียอบนะครับโยคิมแอนเดอร์สันแล้วก็เควินบาซี่อาจจะดูหลวมๆนิดหน่อยนะครับวิ่งขวาเป็นทิมมี่กาสตานครับซ้ายเป็นแอนโทนีโรบินสันคู่กลางเขี้ยวนะครับอันเดสเปเรล่าและก็ซาซาลูคิชครับว่าตัวลุกได้ทางด้านของแฮร์รี่วิลสันอเล็กซ์อีโวบี้กลับมาประจำการร่วมกับลาอูคิมิเนสเรียบร้อยครับก็ทำให้แนวลุกดูดีเลยทีเดียวสำหรับฟูลแลมนะครับว่าถองต้องถอยอ่าเปเรล่าลงมาเล่นกลางเนี่ยก็ถือว่าตามตำแหน่งแล้วนะครับหายที่ซันเดอร์เบอร์เก้ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนอิปสวิชคิลันแมคเคนนา พอจัดชุดที่ดีที่สุดได้นะครับแม้ว่าจะขาดทางด้านของซิดูซี่ออกบอนเน่แล้วก็จอร์จเฮิร์ตสองตัวรุกนะครับรวมไปถึงอันส่วนอ่าอัพส่วนเตลเซเบ้ไปนะครับแต่ว่า เอ่อ ที่เหลือเนี่ยพอลงอ่ะมันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ประตูเป็นทางด้านของคริสเตียนวอลตันนะครับแนวรับมีดาร่าโอเชีย ต้องเล่นแบ็คขวานะครับลุกวูเฟเดนจาคอบเกียฟแล้วก็เลอิสเดวิสนะครับเพราะว่าเตลเซเบ้เอ่อตนเซเบ้เจ็บไปนะขาดแบ็คขวาไปคนหนึ่งตรงข้างหลังนี่ไม่ดีเลยครับตรงกลางมีแซมมอนซี่กับเยนคายุสเต้พอไหวตัวลุกอันตรายแค่เลียมดีแลบหน้าเป้านะครับตัวสนับสนุนยังไม่เท่าไหร่ครับไม่ว่าจะเป็นเวสลีย์เบิร์นโอลิโอโอมารีฮัตชิสันแล้วก็นาธานโบเฮดนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่ารอดครับอิปสวิชพยายามอย่างดีที่สุดแล้วแต่พวกเขายังไม่ใช่ทีมที่มีคุณภาพผู้เล่นดีขนาดที่จะไปต่อกรกับใครได้ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นเกมเยือนแบบนี้อิปสวิชไม่รอดแล้วครับสามแต้มอยู่ที่ทางด้านของเจ้าถิ่นฟูแล่มบอลคู่นี้ถือว่า คุณภาพเกมรับไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะมิสวินยังแอบคิดว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะครับแล้วเป็นฟูลแลมครับลุ้นสกอร์ที่สองของอ่าทีมเจ้าสัวน้อยฟูลแลมเจ้าถิ่นดีกว่าครับจะชนะอิสวิตได้สองสกอร์เป็นอย่างน้อยครับอีกหนึ่งคู่เป็นบิ๊กแมตช์นะครับแดงเดือดครับลิเวอร์พูลจ่าฝูงเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับสิบสี่ที่ลงมาอยู่ในกลุ่มหนีตกชั้นเรียบร้อยซะแล้วสำหรับปีศาจแดงนะครับและเกมจะเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยเกมคู่นี้คอบอลไม่พลาดแน่นอนห้าทุ่มครึ่งเวลาดีกลับมานอนดูหรือนั่งกินข้าวต้มเหลี่ยมๆสบายเลยทีเดียวครับโอ้ยแต่ว่าลิเวอร์พูลเป็นต่อไปไกลถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยทีเดียวนั่นหมายถึงว่าต้องยิงถึงสองสกอร์นะครับสถานการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะเกมใหญ่บิ๊กแมตช์ขนาดนี้แล้วก็เจ้าถิ่นหงแดงเป็นต่อไปไกลแบบนี้นั่นแสดงว่าสามแต้มไม่น่าจะพลาดมือของลิเวอร์พูลเป็นอย่างยิ่งนะครับมีบางจุดที่มิสวินแอบพยายามแอบมองว่าศักดิ์ศรีแล้วก็ความเป็นทีมใหญ่ของปีศาจแดงนั่นแหละเพียงแต่ว่า ศักดิ์ศรีอะไรล่ะครับคุณภาพผู้เล่นหนึ่งแล้วก็สองคือผู้เล่นหลายคน แทบไม่ได้โตมาจากอะคาเดมี่ความความยืดหยุ่นความ ใส่ใจกับเกมสำคัญแบบนี้อาจจะแทบไม่ค่อยได้มีด้วยซ้ำเล่นกันตามสภาพกันไปแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลแน่นอนว่าชนะมารัวๆเลยนะครับไล่เลียงล่าสุดเนี่ยอัดเวสต์แฮมมา ห้าศูนย์ ครับดีมากๆชนะเลสเตอร์มา สามหนึ่ง ชนะสเปอร์ หกสาม ดูมันยิงครับแล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง ในลีกครับก่อนหน้านั้นมีสะดุดเล็กน้อยเสมอฟูลแลม สองสอง ส่วนแมนยูแพ้มาสี่เกมติดแล้วนะครับไล่มาตั้งแต่แพ้นิวคาสเซิลล่าสุด ศูนย์สอง แพ้วูฟ ศูนย์สาม แพ้บอร์นมัธ ศูนย์สาม สามเกมหลังยิงไม่ได้สักประตูครับก่อนหน้านั้นในลีกครับก็ตกรอบแปดทีมด้วยการแพ้สเปอร์ไป สามสี่ ทั้งที่มีเกมที่ชนะแมนซิตี้มาได้ สองหนึ่ง ก็ตามนะครับลิเวอร์พูลครับอาร์เนสล็อตน่าจะแข็งใจจัดชุดที่ดีที่สุดลงเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับประตูจะเป็นอาริซงแบ็กเกอร์กลับมาแล้วนะครับแบ็คขวาเป็นเทนอาโนซ้ายแอนดูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์จาเลนควาชาจะเล่นแทนที่ของอิบราฮิมโกนาเต้ที่เจ็บไปนะครับแล้วก็จะเป็นเฟอร์จิลฟันไดลงมาแทนก็ตัวเจ็บก็ดันเป็นโกนาเต้อีกนะครับไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่ตรงกลางกาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์เคอร์ติสโจนจะเป็นสามประสานอยู่แล้วนะครับตัวลุกโมซาร่าหลุยดีอาร์ตและหน้าเป้าจะเป็นโคดี้กักโปโดยทางด้านของนูนเยสจะเป็นตัวสลับสับเปลี่ยนทีเด็ดครับหรืออาจจะเป็นตัวลงมาก่อนแล้วก็เปลี่ยนทางด้านของหลุยดีอาร์ตก็ได้นะครับส่วนลูเบนอโมริมนะครับตัวเจ็บเหลือแค่ลุคชอกับลินเดเลิฟและก็เมสันเมาส์แต่ ลงตัวแบบไหนดีประตูเป็นอังเดโอนาน่านะครับแนวรับมีมัตไทเดลิกแฮร์รี่แม็กควายและก็ลิซันโดมาติเนสนะครับวิงขวาเป็นมัสลาอุยซ้ายก็ต้องใช้ดิโก้ดาโลเหมือนเดิมคู่กลางเอาสดลงไปบี้จะเป็นมานูเอลอูกาเต้กับคอบบี้ไมนูดีที่สุดแล้วนะครับตัวลุกดีสุดแล้วก็เลือกใช้แบบนี้มาหลายเกมแล้วจะเป็นบรูโน่แฟร์นานกับอามัดดิยาโลโดยหน้าเป้าจะเป็นลาสบุตฮอยลุนเอาจริงๆด้วยคุณภาพก็ไม่ควรจะแพ้เกินสองสกอร์นะแต่แฮนดิแคปออกมาแบบนี้มิสวินเลือกมองไปที่เจ้าบ้านแหละนะครับดูแล้วพยายามที่จะช่วยเหลือให้ไปอยู่กับแมนยูพอสมควรแต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะสู้ไหวแล้วครับความลงตัวนะอ่าลิเวอร์พูลไม่เสียประตูด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ เรียกว่าชนะล่าสุดก็ถล่มมา สองสาม เกมหลังนี่ยิงเกือบยี่สิบประตูนะครับขณะที่แมนยูเองสามเกมหลังยิงไม่ได้เลยมันคนละเรื่องคนละเบอร์คนละสภาพจิตใจ ความมีความสุขในห้องแต่งตัวหรือแม้กระทั่งเอาเรื่องของศักดิ์และสีไม่น่าจะไหวครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมิสวินชี้ไปที่เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับสองสกอร์เป็นอย่างน้อยนะครับใส่ได้เลยครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับคู่ที่สามนะครับก็ข้ามมาที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีแล้วกันครับดูมอนซ่าทีมบ๊วยนะ กับกายาลี่ทีมอันดับสิบแปดซึ่งกายาลี่เองก็ขยับหนีอะไรตรงนี้ไปไม่ได้นะควรจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำครับสำหรับทางด้านของชาวเกาะกายาลี่ด้วยแง่ของคุณภาพผู้เล่นอ่ะเกมจะเล่นที่บ้านของมอนซ่านะครับที่ยูพาวเวอร์สเตเดียมเตะเร็วนะคู่นี้ย้ำอีกทีเตะเร็วที่หกโมงครึ่งครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลงแล้วนะครับสำหรับเย็นนี้อ่าสำหรับมอนซ่านะหกโมงครึ่งและที่น่าสนใจคือเจ้าถิ่นมอนซ่าแฮนดิแคปออกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ด้วยครับน่าสนใจตรงนี้แหละมอนซ่าแพ้รัวๆมาห้าเกมรวดนะครับล่าสุดแพ้ปาม่ามา หนึ่งสอง แพ้ยูเว่ หนึ่งสอง แพ้เลเช่ หนึ่งสอง แพ้อุดิ หนึ่งสอง เป็นสี่นัดที่แพ้รวดแต่สกอร์สู้ได้นะครับเนี่ยมีนัดสุดท้ายครับนัดที่ห้าก่อนหน้านู้นที่แพ้โบโลญญา ศูนย์สี่ เมื่อต้นเดือนธันวาคมเกมเดียวแล้วก็เป็นเกมโคปาอิตาเลียด้วยพอมาเล่นในเซเรียอาถือว่าใกล้เคียงมาสี่เกมแล้วที่จะมีแต้มนะส่วนกายาลี่แพ้รัวๆเลยครับล่าสุดโดนอินเตอร์มิลานอัดมา ศูนย์สาม แพ้เวเนเซีย หนึ่งสอง แพ้ยูเว่ ศูนย์สี่ แพ้อาตาลันตา ศูนย์หนึ่ง และก็แพ้ฟิโอเรนติน่า ศูนย์หนึ่ง ปัญหาที่กายาลี่ดูจะเห็นชัดเจนมากกว่ามอนซ่าเจ้าถิ่นคือการผลิตสกอร์ครับห้านัดยิงได้ประตูเดียวขณะที่มอนซ่าห้านัดหลังอย่างแย่พวกเขายังยิงถึงสี่ประตูด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ประตูของมอนซ่าแล้วก็กุนซือใหม่อย่างซันวาตอเร่บ็อกเคติเนี่ยน่าสนใจนะครับว่า จะดูดีมีมีเขาเรียกว่ามีความหวังขึ้นมาได้บ้างแม้ว่าภาพรวมจะไม่ชนะใครมาสิบเกมไปแล้วนะครับแต่เกมนี้ทางด้านของบ็อกเคติน่าจะขาดเพียงแค่พาโบมารีนะครับกองหลังที่ติดโทษแบนหลักๆหนึ่งคนโอโตแต่ตัวเจ็บเยอะครับมาเทโอเปซิน่าโรเบโตกายาดินีนะครับ ซามูเอเลวิยันโตแล้วก็มิลันยูลิชเป็นขุมกำลังหลักๆที่ควรจะเป็นสิบเอ็ดตัวแรกในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ็บไปนะครับก็เสียไป ห้าหก คนเหมือนกันพอจัดได้ที่ประตูเป็นเซฟาโนตุรตินะครับแนวรับมีทางด้านของดัมโบซิโออิโซแล้วก็อาเดคาโบนีเป็นสามประสานนะครับแบ็คขวาเป็นเปเรล่าซ้ายซามูเอลบิลินเดลลี่คู่กลางใช้ได้นะวาเลนบองดงกับทางบองโดกับทางด้านของลิซานโดเบียงโคนะครับตัวลุกมีพาทริกชูเลียจาลูก้าคาปารีและก็ดาเนียบาดินีครับเป็นหน้าเป้าขณะที่กายาลี่ครับดาวิเดนิโคล่าก็แพ้มาสี่เกมติดผลงานไม่ใช่ว่าดีนะครับห้าเกมติดรวมไปถึง เกมโคปาอิตาเลียแทรกเข้ามาในเกมแพ้ยูเวนตุสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเขาเองก็ไม่ได้ดีอะไรครับและกองหน้าตัวหลักอย่างซิโตซิโตลูมุมโบเจ็บด้วยเกมนี้ก็จะหวังพึ่งได้แค่โรเบโตปิโคลี่หน้าเป้าคนเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือก็จะสนับสนุนโดยมิเชลอโดโปอองตัวมาคุมบูนาเดียชอตเตอานะครับนิโคลัสวิโอลาแล้วก็มาเตียเฟลิชีเป็นอ่าเรียกว่าห้องเครื่องทั้งห้าคนนะครับแนวรับสี่คนมีอาเลนเชอรี่อ่ากาเบเลซัปป้านะครับเจลลี่มีนาเซบาสเตียโนลูเปโตแล้วก็ตอมาโชอัลเจโล ไม่ได้ดีไปกว่าเจ้าถิ่นแน่นอนครับเพราะฉะนั้นออกมาแบบนี้แสดงว่ามอนซ่ามีทีเด็ดที่ขาดอยู่พอสมควรอย่างน้อยสี่ประตูจากสี่เกมหลัง ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมที่จะลุยและพร้อมที่จะยิงในเกมในบ้านแบบนี้นะครับคู่นี้ซื้อไปเลยที่ยิงกันเยอะและกันและมอนซ่าจะเฉือนชนะกายาลีได้ครับอีกหนึ่งคู่ก็ดูใจอีกสองทีมเหมือนกันครับเพราะก็แย่ไม่แพ้กันนะครับเลเช่เจ้าถิ่นล้างอันดับที่สิบเจ็ดขณะที่เจนัวไม่กลัวใครตอนนี้ต้องกลัวไปเรื่อยๆละล้างอันดับสิบสามเท่านั้นเองนะครับเกมจะเล่นที่โคมูนาเล่เวียเดมาเล่นะครับบ้านของเลเช่เกมเตะสามทุ่มตรงแฮนดิแคปออกมาไม่มีใครต่อรองครับเป็นต่อราคาเสมอเลเช่ไปแล้วกันนะครับเจ้าถิ่นเพราะเลเช่ไม่ได้ดีกว่าเลยลือนะครับในการที่จะเจอกับทางด้านของเอ่อ ทางด้านทางด้านของ เจนัวในเกมนี้นะครับเจ้าถิ่นเลเช่แพ้มาสองเกมรวดนะครับล่าสุดแพ้โคโม ศูนย์สอง แพ้ลาซิโอ หนึ่งสอง นะครับมีเกมที่พลิกชนะฟิโอเรนติน่าได้ก่อนนั้น หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็มีเสมอยูเว่ สองสอง นะครับขณะที่เจนัวนะครับล่าสุดเฉือนเอมโบลีมา สองหนึ่ง ก็เก็บสามคะแนนได้เช่นเดียวกันนะครับมีแพ้นาโปลี หนึ่งสอง เข้าใจได้เจอของแข็งครับแล้วก็น่าแหละเสมอมิลาน ศูนย์ศูนย์ เสมอโตริโน่ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยสองเกมที่แต้มหายไปแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากก่อนหน้านั้นชนะอูดิเนเซ่มาได้ สองศูนย์ นะครับก็ถือว่ายังมีเกมที่เก็บชัยชนะได้พอสมควรสำหรับทีมเยือนเลเช่นะครับห้านัดหลังสุดชนะเป็นแค่เกมเดียวเกมนี้จะขาดหลายคนเลยทีเดียวนะครับบากิมเบลิชาลาเมกบันดาที่เป็นพวกห้องเครื่องนะครับแนวรับมีทางด้านของกัสปาแล้วก็อองดิแปมานะครับสองตัวหลักที่เจ็บไปนะครับจับตัวออกมาเป็น สี่สามสาม ประตูเป็นฟาโคเน่นะครับแนวรับเฟเดริกกิลแบร์เฟเดริโกบาคิลอสโตนะครับแกบี้ชองและก็อันโตนิโอกาโล มิดฟิลด์สองคนใช้ฮัมซาลาเฟียกับคูลิบาลีนะครับ เอาสามคนครับอีกตัวหนึ่งเป็นทางด้านของปีเอเร่นะครับเป็นสามประสานและก็ตัวลูกสามคนมีแพทริกดอกูนิโคลัสเคิร์สโตวิชและก็เตเต้โมเลนเต้นะครับปัญหาคือดอกูเองก็ไม่ใช่ตัวปีกนะเขาหาปีกดีๆไม่ได้นะก็มันก็เป็นหน้าเป้าที่ซ้ำกันกับเคิร์สโตวิชนั่นแหละขณะที่เจนัวตัวเจ็บเยอะนะครับ โดยเฉพาะหลักๆจะเป็นลุสลันมามารีลอฟสกี้นะครับแต่ก็ตัดไปแล้วกันครับประตูเป็นนิโคล่าเลอาลีนะครับยังพอจัดตัวได้ครับ back four ใช้ซาเบลลี่มัตเตบานี่โคอันบัสเกตและก็อารอนมาตินนะครับพอไหวตรงกลางขึ้นมาข้างบนดูดีครับมาเทนเฟนดุปมิลานบาเดลตัวลุกใช้ซานโนลี่มอสเทนทอบี้แล้วก็วิตินยาโดยหน้าเป้าเป็นอันเดียปีนามอนติก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีทีเด็ดที่ขาดอยู่กว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเลเช่ถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นทางด้านของเจนัวทีมเยือนครับคู่นี้มิสวินมองว่ายิงกันไม่เยอะและจะเป็นเจนัวทีมเยือนบุกมาเฉือนเอาชนะเลเช่วุดวิดครับต่อกันที่คู่ที่ห้านะครับยังอยู่ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ กระทิงหินโตริโน่นะครับทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางครับจะเปิดบ้านที่โอลิมปิโกกาเดโตริโน อ่ารับมือปาม่านะครับอ่าเวลาเที่ยงคืนตรงครับคู่นี้แล้วก็เจ้าถิ่นโตริโนเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า ก็ตามตามเนื้อผ้าตามตามสเต็ปตามราคามานะอ่ากระทิงหินก็ดูดีกว่าอยู่พอสมควรแหละนะครับห้านัดหลังสุดหน่อยแล้วกันฮะสะดุดสองเกมหลังนะโตริโนเสมออุดิมา สองสอง แต่ก็ถือว่าเป็นการเจอของแข็งนะครับก่อนหน้านั้นแพ้โบโลญญา ศูนย์สอง ชนะเอมโปลี หนึ่งศูนย์ เสมอเจนัว ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้นาโปลี ศูนย์หนึ่ง ขณะที่ปาม่าเนี่ยเกมล่าสุดเอาทำในสิ่งที่พวกเขาต้องทำแล้วมันทำได้คือชนะมอนซ่ามา สองหนึ่ง นะครับแต้มก็เลยขยับขึ้นมาหน่อยแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเละมาเลยแพ้โรม่า ศูนย์สาม แพ้เวโรนา สองสาม แพ้อินเตอร์ หนึ่งสาม แล้วก็มีพลิกชนะลาซิโอได้หนึ่งเกมนะครับ สามต่อหนึ่ง นะครับ เอ่อเจ้าถิ่นโตริโน่ครับเปาโลวานโนลี่ก็ถือว่าชนะเกมเดียวจากห้านัดหลังก็ยังไม่ดีเท่าไหร่และขาดตัวหลักอย่างดูวานซาปาต้าที่เจ็บยาวอยู่แล้วนะครับแต่ตัวที่เหลือพร้อมจะลงครับดูดีพอสมควรด้วยประตูเป็นทางด้านของวานย่ามิลิโควิชซาวิชนะครับแนวรับมีวอยโวด้าซาอุโคโคอดัมมาซิน่าวิงขวาใช้เพเดอร์เซนซ้ายวางบอน่าโซซ่าจอมแอสซิสดูดีนะแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางเป็นซามูเอเล่ลิชชี่กับทางด้านของกิเนติสนะครับหน้าต่ำเป็นนิโคลาวลาซิชครับแล้วก็ หน้าเป้าคู่หน้าเป็นเชอดัมกับยานคาราโมนะครับก็โอเคดูดูดีใช้ได้เลยทีเดียวส่วนปาม่าครับกุนซืออย่างฟาบิโอเปคเคียตัวยังเจ็บค้างสต็อกกว่าสิบรายเลยทีเดียวนะแนวรับเจ็บเพียบครับอ่าอลิซานโดชิกาตี้ยอนดันโอโซริโออย่างเงี้ยครับเอลิโกปราโตนะครับตรงกลางหลักๆมีโควาสกี้อาเดเบนาเบเนี่ยโอ้โหสำคัญเลยเบนาเบแล้วก็นาเอลเอสเตเวสเนี่ยครับแล้วก็เอนานี่ครับนี่เป็นพวกห้องเครื่องตัวจริงนะแล้วก็หน้าเป้าก็ตัวจริงที่เจ็บไปเป็นกาเบียนชาปองติเย่นะครับที่เจ็บเหมือนกันก็โอ้โหตัวมันเจ็บเยอะไปครับประตูเป็นไซออนซูซูกินะครับแนวรับจัดได้ back four เป็นคูลิบัลลี่โบตอนบัลลอฟลาตาโลวาเลนตินแล้วก็ทางด้านของวาเลรี่เล่นแบ็กซ้ายมิดฟิลด์คู่กลางโอ้ไซมอนโซมกับมาเนล่าเกอิต้านะครับตัวลุกมีเดนิสมันมีทางด้านของอ่าอานัสมูฮัมหมัดนะครับมีกาเชเลนี่แล้วก็หน้าเป้าอยู่อันบอนนี่ความอันตรายยังดูน้อยไปครับดูแล้วเสร็จเจ้าถิ่นครับโตริโน่ดูดีกว่ามิสวินชี้ไปที่เจ้าบ้านโตริโน่จะเฉือนชนะปาม่าได้นะครับคู่นี้จะยิงกันไม่เยอะเฉือนๆครับแต่สามคะแนนเป็นโตริโน่ที่เด็ดที่ขาดเลยครับคู่ที่หกข้ามกลับมาที่เกาะอังกฤษเป็นอ่า เรียกว่าพรีเมียร์ลีกของอ่าสกอตแลนด์นะครับพรีอ่าสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับเซลติกนะครับจ่าฝูงจะเจอกับเซนต์เมเลนทีมอันดับห้าเล่นที่บ้านของเซลติกซะด้วยที่เซลติกพาร์คสี่ทุ่มตรงประเด็นคือมันสามแต้มอยู่แล้วแต่เซลติกเป็นต่อไปไกลถึง สองจุดห้า เลยทีเดียวเพราะเซนต์เมเลนก็ไม่ได้ขี้เหร่นะอ่าอยู่อันดับห้าของตารางแต่ก็นั่นแหละนะครับคุณภาพเซลติกดีกว่าจริงๆเซลติกมีสะดุดนะครับเกมนี้อาจจะมาด้วยความโกรธแค้นหน่อยว่านัดที่แล้วเนี่ยไปแพ้เรนเจอร์แบบขาดลอย ศูนย์สาม เล่นแรกๆไม่ได้อะไรแต่พอเสียแล้วลุยแล้วโดนเสียแล้วลุยแล้วโดนนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ ยิงมาแปดประตูจากสองนัดด้วยการชนะเซนต์จอห์นสโตน สี่ศูนย์ ชนะมัตเทเวล สี่ศูนย์ สะดุดเสมอดันดี ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอเรนเจอร์ในเกมแรกอีก สามสาม นะครับส่วนเซนต์มิเรนแพ้มาสองนัดในช่วงปีใหม่นะครับแพ้คิวมานอก ศูนย์สอง แพ้ดันดีมา หนึ่งสอง ก่อนหน้านั้นมีชนะอ่าเรนเจอร์ได้ สองหนึ่ง นะครับก็ช่วยเซลติกไปชนะลอสเคาน์ตี้ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะเซนต์จอห์นสโตนมา สามสอง แต่คุณภาพผู้เล่นเซลติกของเบรนแดน ร็อดเจอร์ดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วเกมนี้เนี่ยพวกตัวหลักๆก็หยุ่นครบครับนิโคลัสคุนนะครับที่กดไปเจ็ดประตูเคียวโงะฟูรุฮาชิที่กดไปแปดประตูแล้วก็ไดเซนอามาเอดะที่ยิงไปสี่ประตูพร้อมที่จะลงล่าตะข่ายเป็นสามประสานร่วมกันนะครับก็จะขาดเพียงแค่อ่า playmaker ตัวหลักอย่างเจมส์ฟอเรสนะครับที่อ่าเจ็บอยู่เพียงแค่คนเดียวนะครับส่วนเซนต์มิเรนเนี่ยเอ่อจะมีโอลูซันย่านะครับยืนเป็นสุนัขตัวเป้านะครับยิงไปหกประตูในฤดูกาลนี้แล้วก็ตัวสนับสนุนเบนโจนาอายุงกาและโรแลนด์อีดูโอนะครับก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะก็คนละเบอร์อยู่แล้วแฮนดิแคปมาไกลถึง สองจุดห้า เสี่ยงเลือกเชียร์เจ้าถิ่นดีกว่าครับเซลติกครับจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มทางด้านของเซนต์มิเรนแบบขาดลอยครับในเกมคู่นี้ครับปิดท้ายที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับมีหนึ่งทีมใหญ่ลงเล่นในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับเป็นทางด้านของเฟเนบาเช่นั่นเองนะครับที่จะเจอกับทางด้านของฮาตายันสปอร์นะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะเป็นงานยากของเฟเนเท่าไหร่นะครับเฟเนล้างรองจ่าฝูงกำลังลุ้นแชมป์ขั้วยาวๆเลยแล้วก็จะไปต่อเนื่องส่วนฮาตายันสปอร์อยู่กลุ่มล่างนะครับอันดับสิบแปดครับหนีตกชั้นแบบ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าด้วยเกมจะเล่นที่บ้านของเฟเนบาเช่สปอร์ตคอมเพล็กซ์นะครับซัตยูมูสปอร์ตคอมเพล็กซ์นั่นเองนะครับห้าทุ่มตรงแล้วก็เฟเนบาเช่คล้ายๆกับเซลติกเมื่อกี้ครับเป็นต่อไปไกลถึง สองจุดห้า เลยทีเดียวซึ่งมิสวินออกตัวตรงนี้ว่ามันก็ต้องต่อไปไกลอ่ะก็ต้องต่อนะเพราะว่าเฟเนบาเช่ก็ดูดีกว่าห้าเกมหลังอ่ะมีสะดุดอยู่บ้างนะครับเสมอ เอ ยู สปอร์ หนึ่งหนึ่ง เสียไปสองแต้มแล้วนะครับนัดก่อนหน้านั้นชนะอิสตันบูลบาสเคเฮีย สามหนึ่ง อ่าในยูโรปาลีกแพ้บิลบามา ศูนย์สอง ก่อนหน้านั้นแพ้บิสตัก ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะกาเซนสเต็ปมา สามหนึ่ง นะครับอ่า สี่เกมหลังชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับมันก็สะดุดไปสองเกมหายไปสี่แต้ม ส่วนทีมเยือนไฮตายสปอร์เละครับแพ้อาดามาอาดานาเดมิสปอร์มา หนึ่งสาม แพ้เดลุนสปอร์ ศูนย์หนึ่ง เสมอกัสเทเป้ หนึ่งหนึ่ง อ่าแพ้อิสตันบูลบาสเกีย ศูนย์สาม ครับมีเกมที่ชนะได้ก็เป็นตุรกีครับเจอกับทีมอ่าลีกต่ำกว่าอย่างออสมานีเยสปอร์ถล่มไป ห้าศูนย์ แต่อย่าไปนับเลยครับเพราะว่าอ่าก็ตกรอบด้วยการแพ้ไปแล้วนะครับทางด้านของฮาตายาสปอร์ คุณภาพผู้เล่นเจ้าถิ่นดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับเกมนี้ก็มีทั้งยูเซฟเอนเนเซอรี่นะครับที่ยืนหน้าเป้าอิกซาเอ็กฟานคาเวชีอ่าทางด้านของอารันแซงแม็กซิแมงก็ยังอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูดีเลยทีเดียวขณะที่ทีมเยือนฮาตายาสปอร์ตัวเจ็บเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะตัวเก่งอย่างอ่าเซนกินเดมีแล้วก็บุรักยูมาชครับเจ็บไปเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็นหน้าที่ของความไว้ใจได้จะเหลือเพียงแค่แวซองอาบาบูอาอาบูบาก้านะครับกองหน้าวัยสามสิบสองปีซึ่งก็ถือว่า ฟอร์มตกลงไปเยอะครับยิงไปสามประตูเท่านั้นเองในฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นเกมนี้ดูแล้วก็ไม่น่ารอดละครับเป็นเจ้าถิ่นทางด้านของเฟเนบาเช่ถล่มแบบขาดลอยฝั่งเดียวแล้วกันนะครับอ่าคู่นี้ผมมองว่าจะยิงกันเยอะนะเฟเนบาเช่อาจจะมีหลวมๆบ้างครับอาจจะเสียประตูแต่ว่าจะยิงสอง สอง สามสกอร์ขึ้นไปแล้วกันครับเอาชนะฮาตายาสปอร์ได้ครับกลับมาสรุปที่เจ็ดคู่อีกครั้งหนึ่งนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ห้ามกราคมนะครับมิสวิน มองไปที่ฟูแล่มจะชนะอิปสวิชทาวน์ได้นะครับลิเวอร์พูลจะถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองสกอร์เป็นอย่างน้อยนะครับมอนซาจะชนะกายาลี่ครับเจนัวจะบุกชนะเลเช่ได้เลยนะครับโตริโนดีกว่าครับเล่นในบ้านจะชนะปาม่าเซลติกจะถล่มเซนต์เมเลนและก็เฟเนบาเช่จะถล่มฮาตายาสปอร์ครับทั้งหมดเป็นเจ็ดคู่เจ็ดตัวในคลิปวิเคราะห์จานฟุตบอลกับช่องทีเด็ดมิสเตอร์วินตรงนี้นะครับก็ยังไงก็ ชอบทั้งหมดก็ตามมาได้ทั้งเจ็ดนะครับอ่าไม่โดนตัวไหนอะไรก็ตัดออกหนึ่งตัดออกสองจัดชุดสามชุดห้าได้ไม่มีปัญหาเลยครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับสำหรับการลุ้นการเชียร์ฟุตบอลแบบสนุกในยามค่ำคืนต่อไปแล้วกันนะครับช่วงท้ายครับมิสวินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็ยังไงฝากกับไลน์ กลุ่มนะครับช่องทีเด็ดมิสวินผ่านทางไลน์แอดที่แอดบอลสี่ห้าหกครับแอดไลน์เข้ามาที่แอดบอลสี่ห้าหกนะครับตัวทีเด็ด วี ไอ พี นะครับแล้วก็แอดมินดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจัดมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับครบเจ็ดคู่เจ็ดตัวแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับในวันพรุ่งนี้เจอกันทุกวันนะครับกับคลิปวิเคราะห์จารฟุตบอลโดยทีเด็ดมิสเตอร์วินช่องนี้ครับวันนี้มิสวินลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ